คนไทยทุกวันนี้จะต้องปรับตัวด่วนเลยนะครับ ปรับตัวด่วนเพื่อที่จะเข้าไปสู่ยุค AI นั่นเองเป็นคนไทยตัวจริง ไม่ใช่คนไทยตัวปลอมเราเป็นตัวจริง ไม่ใช่ตัวปลอมอย่างที่เป็นอยู่หรือเป็นมาตลอด 88 ปีนะฮะพอมาถึงยุคร9ร10หมดร9ไปแล้วเข้าสู่ร10แล้วเป็นยุคที่ต้องสกาววิไลนั่นเอง เป็นยุคที่เปลี่ยนทุกอย่างใหม่หมด ทุกอย่างเกิดขึ้นใหม่หมดเรียกว่า พลิก เปลี่ยนหรือล้มกระดาน หรือ ตัดทิ้ง มันเป็นการเข้าสู่เขต การปกครอง ยุคสมัยใหม่นั่นเอง มันจำเป็นต้อง เรียนรู้กันใหม่หมด ทีนี้การจะเรียนรู้เนี่ย และเข้าใจแล้วไปเป็นคนไทยตัวจริงในยุค AI มันก็จะต้องผ่าน ด่านหรือผ่านการกรองอย่างเงี้ยนะฮะเส้นทางเดินนี้ต้องผ่าน เส้นทางเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ต้องผ่าน นะฮะจะทิ้งคนไทยยุคเก่าเป็นตัวปลอมไปเป็นคนไทยยุคใหม่ที่เป็น คนไทยที่ปกครองตนเองเป็นรัฐบาลตลอดกาลเลยและมีทุนสำรองคนละ12ล้านบาทอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องใหม่หมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเส้นทางที่จะไปเนี่ยมันต้องผ่านตัวกรอง กรองเอาความเป็นคนไทยตัวปลอม ไม่ให้ไปไม่ให้ผ่าน เพราะฉะนั้นมันต้องมีตัวกรองที่นี่มีตัวกรองอยู่2ตัวกรองนะ2ตัวกรองตัวกรองแรกเป็นตัวกรอง หลุดไปจาก ลูกเก่า ส่วน อันเมื่อเราหลุดออกมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปเป็นใช่ไหมฮะไปเป็นไอการจะไปเป็นมันก็มีตัวกรองอีกก่อนจะไปเป็น นะก่อนจะ ออกจาก วงจรเก่าออกจากยุคมืดก็ต้องผ่านตัวกรองจึงจะออกมาได้นะ พอผ่านตัวกรองจะเข้าสู่ยุคใหม่ก็ต้องผ่านตัวกรองอีกเพื่อจะกรองเข้าไป เป็นคนรุ่นใหม่ยุคใหม่ อย่างบริสุทธิ์ถูกต้องเนี่ยมันผ่านจึงต้องผ่านการกรองทั้งสองยุคที่เราต้องออกต้องเดินผ่านไอ้ช่วง ไอ้เดินผ่านตรงเนี้ย มันมีตัวกรองสองตัวที่คนไทยต้อง ใช้คำว่าต้องเรียนรู้ต้องเข้าใจกันทุกๆคนเลยนะฮะต้องเข้าใจ ไม่เข้าใจไม่ได้ถ้าไม่เข้าใจ แล้วจะงงอ่ะ เอาเป็นว่า น่าจะเข้าใจนะที่ผมอธิบายนะ <laughs> คือมันออกจากอะไรสักอย่างก็ต้องผ่านมีท่อออกใช่ไหมออกแล้วพอจะเข้ามาสิ่งใหม่ก็ต้องมีท่อตรวจผ่าน นะ มันก็เป็นเรื่องปกติเนี่ยเวลาจะออกจากต่างประเทศทำไมมันก็ต้องผ่านการกรองอะไรสักอย่างจะเข้าประเทศใหม่ก็ต้องผ่านการกรองสักอย่างเหมือนที่ตม.นั่นแหละ ก็เป็นเรื่องปกติน่าจะเข้าใจนะเมื่อเข้าใจแล้วเอาละก็มาฟังไอ้ตัวกรองสองตัวเนี้ยที่ผมจะพูดถึงนะ หนึ่งตัวแรกเลยที่จะออกจากวงจรอุบัติออกจากยุคมืดของประเทศไทยออกจากคนตัวปลอมเนี่ย ก็คือออกจากสี่สายธารจันไลของประเทศสี่สายธารนี้มันดำเนินอยู่ตลอดไม่มีหมดไม่มีเหือดแห้ง มีอยู่ตลอดเวลาตลอดเวลาครับ เราต่างหากไปยึดติดมันไปยึดติดมันก็เลยไปเป็นพวกมันรับใช้มัน ถ้าเผื่อเสียชีวิตก็ เสียชีวิตฟรีเปล่าเสียชีวิตไปฟรีเปล่าเพราะมันเป็นสายธารจัญไรไง เราไม่รู้เพราะเราไม่รู้นี่แหละเราจึงไปรับใช้มัน เพราะว่า มันโดนจริตเราอะนะคำพูดของเขาโดนจริตเราก็เลยไปรับใช้เขาแล้วถ้าเกิดเสียชีวิตล่ะก็ต้องตายฟรีอ่ะ แล้วถ้าเอาคนที่เสียชีวิตเมื่อ80 ปี มาให้ดูยุคนี้เขาก็จะเสียใจซ้ำสองอีก เสียใจซ้ำสองอีกโอ้คิดว่าประเทศไทยมันจะ เป็นประชาธิปไตยหรือพัฒนาแล้วนี่มันยังอยู่ในระบบเผด็จการเหมือนเดิมยังรักษาเผด็จการยืนยาวมาจนถึง88 ปี นี่เป็นเรื่องผิดปกติ ที่คนไทยไม่รู้ และไม่เข้าใจเลย ผมยังต้องมาบอกให้เข้าใจตื่นรู้กันได้แล้ว เพราะเราไม่มีหลักวิชาที่ถูกมันเลยตรวจสอบไม่ได้ไง นี่คือสายธาร สี่สายธารจัญไรที่เราจะต้องออก ถ้าไม่ออกเราไปหลงติดรับใช้เวลาเสียชีวิต ก็อย่างที่ผมอธิบายมานะครับ คุณเสียชีวิตแล้วจนกระทั่งผมไปเชิญวิญญาณคุณมาเนี่ยคุณมาดูคุณก็จะรู้ว่าวิญญาณก็จะเสียใจอีกครั้งที่สองว่าโอ้โหมันยังเป็นเผด็จการยังไม่ได้เป็นประชาธิปไตยเลย เนี่ยว่าคิดดูว่ามันร้ายแรงเลวร้าย ต่ำทรามแค่ไหนที่ประเทศไทยเป็นประเทศเผด็จการมา88 ปีต่ำทรามมากๆดังนั้นต้องเรียนรู้ต้องเข้าใจต้องเข้าใจนะก็ต้องเข้าใจใช้คำว่าต้องเข้าใจทุกคน ไม่มียกเว้นเลยนะถ้าใครมีบัตรประชาชน ต้องไม่ยกเว้นเลยครับต้องเข้าใจ เพื่อที่จะออกจากวงจรอุบาท เป็นสายธารสี่สายธารเนี่ยมีอะไรก็เข้าไปดูรายละเอียดแล้วกันแต่ให้รู้ก่อนว่าต้องผ่านต้องออกต้องผ่านตัวกรองนี้จึงจะออกมาได้นะ เมื่อออกมาแล้วจากสายธารนี้คราวนี้ก็จะไปเข้าสู่ การเป็นยุคใหม่ก็ต้องเลือก เมื่อออกมาแล้วก็มันมีให้เลือกเยอะ แต่ตัวเลือกจริงๆมันมีอยู่แค่สี่ มีสี่ตัวเลือกนั่นเอง สี่ตัวเลือกมีอะไรก็ไปดูนะฮะทีนี้สี่ตัวเลือกเนี่ย เราเลือกเนี่ยมันควรจะเลือกได้ตั้งแต่สมัยเมื่อ80 ปีแล้วแต่มันไม่ได้เลือกไงมันไม่ได้เลือกพอมาถึงนี้แล้ว มันเริ่มเสื่อมเริ่มหมดยุคมันอะพูดง่ายหมดยุคมาแล้วถ้าเราจะไปเลือกเอาตอนนี้ก็โอ้โหมันควรจะได้เมื่อ80 ปีคือประชาธิปไตยในประเทศไทยควรจะได้เมื่อ80 ปีแต่มันไม่ได้ มันอยู่ในเผด็จการมาอยู่ในยุคมืด มา80 ปี มันอยู่ในเผด็จการเป็นยุคมืดมา80 ปีโดยไม่รู้ตัวนะฮะ ทีนี้เมื่อจะเลือก ก็กลายเป็นหมดยุคแล้วเนี่ย แต่ก็ต้องเลือกมันมีอยู่สี่อันนั่นเอง ต้องเลือก สี่อันเนี้ยเลือกอันใดอันหนึ่ง เสร็จแล้วเลือกเพื่อที่จะ ชิ่ง เหมือนกระโดดชิ่งเหมือนไปอาศัยผ่านช่องนี้เพื่อไป สู่ ดินแดนใหม่หรือเกิดใหม่หรือยุคใหม่ นะ การปกครองใหม่วิถีชีวิตใหม่ ไปสู่ใหม่ฐานะใหม่ตำแหน่งใหม่อย่างเงี้ยแต่ต้องผ่านสี่อันเดิม สี่อันที่มันมีอยู่ในโลกเนี้ยเมื่อเราออกมาแล้วสมมติออกมาแล้วนะออกจากสี่สายทานจันไรแล้ว ออกจากวงจรอุบาทแล้วคราวนี้มันจะไปอ่ะไอการจะไปก็ต้องเลือกอยู่ว่าจะไปเส้นทางไหนมันมีเส้นทางให้เลือกเหมือนมีสี่ทิศอ่ะเหนือใต้ออกตก เราจะเลือกไปทางไหนอ่ะเลือกให้ถูกแล้วกันนะ ทีนี้ ในนั้นมันจะมีที่ถูกอย่างหนึ่งอันเดียวนั่นเองนะก็คือทางเหนือผมสมมุติว่าเป็นประชาธิปไตยแล้วกัน ประชาธิปไตยที่มันเป็นอยู่ขณะนี้มันเป็นประชาธิปไตยชั้นล่างชั้นล่างนะฮะ ชั้นล่างที่มันต่ำชั้นล่างเพราะจิตใจต่ำทรามเพราะมันเอาผลประโยชน์เอากำไรอย่างเดียว นี่คือทุนนิยมที่เป็นอยู่ แต่ผมจะพาไปเป็นประชาธิปไตยที่ไม่ได้ใช้ทุนนิยม ใช้ทุนเมตตาธรรม และเรียกว่าทุนสมมาตรเมื่อมัน ทำงานแล้วมันจะกลายเป็นทุนสมมาตรสมมาตรในที่นี้หมายว่ามันไม่มีคนรวยกับคนจน เพราะถ้ามีคนรวยคนจนนั่นคืออยู่ในยุคทุนนิยมทุนนิยมมันจะมีสองชนชั้นนั่นเองคือคนรวยคนจน คนรวยจะอยู่ได้ก็ต้องมีคนจนไงมันจึงมีสองอันนี้สองชั้น ส่วน ทุนสมมาตรนั้นมันมีตรงกลางอย่างเดียว เรียกว่าทุนสมมาตร ไม่ใช่สมมาตรตรงเป๊ะตรงกลาง50 50เป๊ะไม่ใช่งั้น เรียกมันว่าสมมาตรแล้วกันตรงกลาง หรือเรียกทุนชั้นกลางก็ได้ เรียกทุนชั้นกลางนะครับทุนชั้นกลางก็มีแต่คนชนชั้นกลาง นะคนที่มีความมั่งคั่งชั้นกลางไม่รวยมากไม่จน พูดง่ายคนรวยผูกขาดกับคนจนหายไปไม่มีในระบบในประชาธิปไตย แบบใหม่ที่เป็นประชาธิปไตยชั้นสูงเรียกว่าประชาธิปไตยชั้นสูงมันสูงเพราะว่าใช้ทุนเมตตาธรรมไงมันจึงมีทุนชั้นกลางคือคนชั้นกลางมากเต็มไปหมดไม่มีคนรวยผูกขาดและคนจน ดักดานไม่มี มีส่วนชั้นกลางซึ่งส่วนชั้นกลางก็จะแบ่งระดับแต่ไม่ได้แบ่งชั้นแบ่งระดับเท่านั้นเอง ก็แบ่งระดับกลางน้อยกลางต่ำกลางกลางกลางสูงอย่างเงี้ยแล้วแต่ หรือแบ่งละเอียดก็เป็นกลางต่ำ ต่ำเบอร์หนึ่งเบอร์สองอะไรก็ว่าไปก็แล้วแต่จะไปจัด เอาเราเป็นเกณฑ์จัดก็เป็นเรื่องของสังคมอันนั้นเป็นเรื่องในอนาคตที่สังคมจะไปจัดกันเอง แต่แจ้งให้ทราบก่อนว่า มันจะขายไปก็คือ รวยผูกขาดกับจนดักดานไม่มี ซึ่งคนไทยจนดักดานกันมานานแล้วหมดไม่มี มีทุนชั้นกลางดังนั้น ประชาชนทุกคนจึงถูกมองเป็นมนุษย์ทองคำวินัยไม่ได้มองประชาชนเป็น เหยื่อคะแนนเสียงที่ซึ่งนักการเมืองมองพวกเราเป็นเหยื่อหมด ต่อไปนี้ ระบบใหม่มองประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำนะฮะมนุษย์ทองคำวินัย มนุษย์ทองคำวินัย40 ปีวินัย40 ปี ท่านจึงได้ทุนเนี่ยจึงได้ทุนคนละ12 ล้านบาท เมื่อได้ทุน12ล้านบาทก็เป็นชนชั้นกลางโดยอัตโนมัติและระบบการค้ามันจะทำให้ เป็นชนชั้นกลางยั่งยืนยาวนานไปตลอด แล้วมันทำให้หมดคนรวยผูกขาดกับคนจนหายไปมีชนชั้นกลางอย่างเดียว เนี่ย คือเรื่องที่ คนไทยต้องรับรู้เมื่อออกจากวงจรอุบาทแล้วจะไปต่อไปเนี่ยไปอยู่ยุค AI คุณต้องผ่าน ตัวเลือก4อันนี้ตัวเลือก4อันเนี้ย นะเป็นอะไรก็เข้าไปดูรายละเอียด เมื่อเลือกแล้วถูกแล้ว มันจึงจะไปสู่ประชาธิปไตยสูงไปสู่ระบบใหม่เข้าสู่ระบบใหม่คือมันต้องผ่าน อาศัยผ่านประชาธิปไตยแต่ไปประชาธิปไตยสูง แล้วมันจะเป็น ธรรมาธิปไตยเลยเข้าสู่ เขตยุคปกครองแบบธรรมาธิปไตย ที่ใช้หลักมนุษยธรรม นะฮะใช้หลักมนุษยธรรม ไม่ต้องใช้หลักนิติไม่ต้องใช้หลักยุติธรรม <laughs> ไม่ต้องใช้หลักยุติธรรมนะยุติธรรม ยุติธรรมนั่นแยกกันนะยุติ <laughs> ธรรม ก็เห็นอยู่แล้วยุติธรรมเป็นยังไงแต่ถ้าใช้หลักมนุษยธรรม มันระบอบของผมจึงเป็นระบอบ absolute humanity regime นะ เป็นระบอบ มนุษยธรรมค้ำสิทธิ์สมบูรณ์ ค้ำสิทธิ์ท่านสมบูรณ์ perfect เลยเป็น ชนชั้นกลางเป็นทุนชั้นกลางก็เชิญก็เรียนรู้ รายละเอียดต่อๆไป นะครับ ทุกคนต้องเรียนรู้ยุคนี้แล้วไม่เรียนไม่ได้อยู่บ้านติดโควิดเฉยๆนั่งดูคลิปคิดซะว่านี่คือซีรีย์กู้ชาติ ดูซีรีส์กู้ชาติ สละเวลาดูซีรีส์กู้ชาติบ้าง นะ เราดูเพลิดเพลินมาหลายเรื่อง เยอะแยะงดดูหนังมันสัก4วัน งดดูหนัง4วัน มาดูซีรีส์กู้ชาติ4วัน ท่านก็จะได้เงิน12ล้านบาทจงคิดว่านี่คือการทำมาหากิน การดูคลิปผมนี่คือการทำมาหากินแบบพิเศษ และพิสดาร และก้าวล้ำนะ ก้าวล้ำไปสู่ยุค AI เลย นะขอเชิญ สื่อทั้งหลายแนะนำประชาชนด้วยและสื่อนั้นมีฐานอำนาจอยู่แล้วผม เตรียมไว้ให้แล้วขอเชิญสื่อทุกสถานี ทุกช่องข่าวนะทำหน้าที่ตอบแทนคุณแผ่นดินด่วน action ด่วน อย่ามองงานผมเป็นงาน เพ้อเจ้องานของคนแรงงานบ่นไปเท่านั้น ไม่ใช่งานผมไม่ใช่งานอย่างที่ท่านเคยรู้จัก พูดง่ายตั้งแต่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ท่านยังไม่เคยเจองานที่ผมนำเสนอนี้ ไม่เคยเจอเมื่อเจอแล้วไม่ต้องช็อกตั้งสติดีๆและนี่คือตัวตนของท่านที่แท้จริงที่ท่านก้าวไปเป็น และพาประเทศไทยไปเป็นชาติมหาอำนาจตามลิขิตของพระโบราณปลายยุคศรีอยุธยาได้ลิขิตไว้แล้วบัดนี้ถึงยุครอสิบ ผมไม่ใช่คนข้างใคร ความงมงายไสยศาสตร์อะไรนะครับแต่ตามสถิติ รัชกาลที่1ถึง9ก็ตกมาตลอด เหลืออีก 10% ทำไมจะไม่ตรง ดังนั้น ตรงหรือไม่ตรงไม่รู้อะแต่ว่าเห็นแนวโน้มของโลกเห็นอะไรแล้วประชาชนก็ได้เห็นการบ้านการเมืองจนได้ข้อสรุปตกผลึกแล้วว่าโอ้มันใช่ประเทศไทยหรือวะเนี่ย มันจะยังไงพูดง่ายๆประเทศไทยไม่มีตัวตน ไม่มีตัวตน เพราะมันเป็นของปลอมไงมันไม่มีตัวตนท่านจะไม่เจอประเทศไทยตัวจริงเลย แล้วยังไม่เจอคนไทยตัวจริงด้วยแล้วตัวท่านที่เป็นอยู่ขณะนี้เนี่ยนั่งอยู่ขณะนี้เนี่ยใช้บัตรประชาชนเนี่ยก็ยังไม่ใช่คนไทยตัวจริงเป็นคนไทยตัวปลอม แล้วคนไทยจะต้อง มีบัตรใหม่ไม่ใช่บัตรประชาชนนี้เป็นอยู่นี้จะมีบัตรใหม่เป็นคนไทยตัวจริง บัตรประชาชนไทยมหาอำนาจมันอีกบัตรหนึ่ง ท่านต้องได้บัตรนั้น นะฮะ แจ้งให้ทราบ ถ้าไม่เคยเจอหรอก นะฮะไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้อนี่คือเส้นทางเดินของท่านที่ต้องเดินและจำเป็นต้องรู้อีก2ด่านนี้ก่อนเมื่อรู้2ด่านนี้แล้วเนี่ย ก็จะเกิดปัญญาเป็นก็เข้ามาเจอแผ่นดินใหม่เจอเรื่องราวใหม่ในคลิปผมก็จะเกิดปัญญาดูแล้ว4วันเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยเลย เกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยแล้วจะต้องทำอะไร ก็ไปดูในนั้นแล้วกันว่าต้องทำอะไรเพราะโสดาบันมีคุณสมบัติ3อย่าง1รู้ว่าตัวเองไม่ใช่ตัวเอง2ไม่ลังเลสงสัยเลยไม่ต้องลังเลสงสัยสิ่งที่ผมนำเสนอนี้ นะถ้าไม่เคยเจอใน จากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยเจอนะครับ3ไม่นอกรีตปฏิบัติตามเลยเดินเครื่องเลยเข้าเกียร์1เดินเครื่อง อย่าช้าเพราะโลกยุค AI คุณช้าไม่ได้ ต้องรีบไปเอาแพลตฟอร์ม4แพลตฟอร์มที่ผม ออกแบบวางไว้ให้แล้ว ต้องไปรีบไปยึดไปได้ให้ได้4แพลตฟอร์มนั้น เพราะมันเป็นมาตรฐานสูง เอาละดูรายละเอียดแล้วกันพูดไปก็ท่านก็ยิ่งงงยิ่งไม่เข้าใจนะครับขอเชิญดูรายละเอียดคลิปต่างๆเป็น step step ไป4วันเป็นการดูซีรีย์กู้ชาติ ที่ สมศักดิ์ศรีมาก ไม่ต้องไปออกถนนไม่ต้องไปด่าทอไม่ต้องไปว่าใคร ดู แล้วที่เกลียดกันก็จะมากอดกัน แล้วทุกเวทีของหมู่บ้านของตำบลก็จะจัดเวที commitment ขึ้นไปสวมกอดกันบนนั้น อยากร้องไห้สึกสะอื้นเสียใจที่มันเข้าใจผิด คราวนี้เข้าใจถูกแล้วจากที่มองไอ้นี่เหม็นขี้หน้ามาก ก็จะสวมกอดได้สนิทใจเชิญดูคลิป วิดีโอที่ผมทำไว้ให้ สวัสดีครับ